การเกษียณเวียนมาอีกคราครั้ง จิตใจยังผูกพันไม่เหินห่าง ร้อยดวงใจของครูผู้ร่วมทาง ขอกล่าวอ้างความดีที่ท่านทำ ดำรงตนสมเกียรติสมศักดิ์ศรี ศิษย์ได้ดีเพราะมีครูอุปถัมภ์ เสียสละซื่อสัตย์มีศีลธรรม แม้ตรากตรำไม่ท้อถอยค่อยสร้างคน 60 ปีที่ยาวนานถึงการพัก แต่ความรักความชื่นชมยังท่วมท้น จะจารึกไว้ในใจทุกคน และเตือนตนให้สมค่าคำว่าครู ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศสา อีกเทพไท้เทวามาทุกผู้ บันดาลสุขสวัสดิ์ชัยได้เชิดชู ให้ท่านอยู่เป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทอญ
ในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนอนุบาลละงู มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 4 คน ผู้อำนวยการปริญญาดำเต๊ะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลละงู เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา สถาบันราชภัฏสงขลา บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 ณ โรงเรียนบ้านบากันโต๊ะทิศ อำเภอละงู จังหวัดสตูล รวมอายุราชการ 42 ปี 3 เดือน คุณครูระวีวรรณ สมเกื้อ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลละงู เกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูสงขลา บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 ณ โรงเรียนบ้านวังตง อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล รวมอายุราชการ 42 ปี 3 เดือน คุณครูสกุณานองมณี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลละงู เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสุขศึกษา วิทยาลัยครูสงขลา ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการศึกษาพิเศษการเรียนร่วมระหว่างเด็กปกติ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนวัดหนองดี อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมอายุราชการ 38 ปี 4 เดือน คุณครูจันทนาชำนาญเวช ครูชำนาญการโรงเรียนอนุบาลละงู เกิดเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ณ โรงเรียนบ้านตันหยงอุมา ตำบลเกาะสาหร่าย จังหวัดสตูล รวมอายุราชการ 32 ปี 2 เดือน
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต